สวัสดีครับพบกับช่อง aen อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับอุ้ยกำลังกำลังร้อนเลยนะ นั่นก็คือไอ้เจ้า pm สองจุดห้า นะ อันตรายมากนะครับ ตัวนี้นะครับ กับลูกกับหลานเรายิ่งอันตรายใหญ่เลยนะ เรามาทำเจ้าตัว เอ่อเครื่องปรับอากาศธรรมดาแอร์บ้านเรานี่นะครับ ปกติแล้วเขาจะมีฟิลเตอร์แบบนี้ให้ แต่ว่าฟิลเตอร์เราเนี่ยไม่ได้กัน pm สองจุดห้า นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องซื้อแผ่นมาอัปเดต นะก็คือซื้อแผ่นมาติดนะครับ เป็นของ สาม เอ็ม นะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ นะครับขั้นแรกเราก็มาล้างทำความสะอาดเจ้าฟิลเตอร์ตัวนี้ก่อน บางทีฉีดเฉยๆก็ไม่ออกครับ ต้องถูๆเอามือถูๆแต่อย่าเอาไอ้พวกเอ่อสกอตไบรท์หรืออะไรมาถูนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวไอ้ตะแกรงฟิลเตอร์จะเสียหาย นี่นะครับ นะครับสะบัดสะบัดก่อนนะครับ ถ้าเราไม่มีที่เป่าลมนะ สะบัดให้หมาดๆนะครับ แล้วก็ไปเป่ากับพัดลม ครับนี่ครับก็คือเจ้าฟิลเตอร์ที่ว่าเนี่ยนะครับเขาบอกว่ามีคุณสมบัตินะกรองได้ตั้งแต่ ศูนย์จุดหนึ่ง ไมครอน นะก็เพราะฉะนั้นไอ้ pm สองจุดห้า ก็สบายครับเพราะมันต้อง สองจุดห้า นี่ ศูนย์จุดหนึ่ง เอง นะ ก็ราคา สองร้อยเจ็ดสิบ บาทครับ แผ่นหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ใหญ่ขนาดไหนนะ เมื่อก่อนไม่เคยคิดว่ามันจำเป็นเลยครับ มองข้ามมันตลอดนะ เดี๋ยวนี้คงคิดว่าคงจะต้องจำเป็นแล้ว คราวนี้เรามาคลี่ดูนะครับ ขนาดก็ แกะไงเนี่ยอ๋อนี่ จุ๊บ ใหญ่อยู่เหมือนกันนะ วิธีการนะครับมาเริ่มกันเลยนะ นี่ครับ นี่ผมก็ประมาณนี้นะกะอย่างนี้เลย นะแล้วก็ตัดครับ ให้เหลือชายไว้สักนิดหน่อยก็ได้ครับ นี่ครับแล้วก็ติดไปเลยนะโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าถ้าเป็นในนั้นนะครับเขาจะมีตะแกรงอีกชั้นหนึ่ง แต่ทีนี้ว่าเราไม่มีตะแกรงนะ ถ้าเราไม่มีตะแกรงเหมือนฟิลเตอร์รุ่นใหม่ๆมันจะเป็นอย่างเงี้ยหน้าตาอย่างนี้หมดเลยไม่มีไม่ได้มีตะแกรงไว้เปิดนะสกอตเทปเลยครับแปะ นี่ครับแปะกับขอบเนี้ย โอเคก็เพียงเท่านี้แหละครับเสร็จแล้วง่ายๆนี่แหละครับ แปะตะแกรงกันอย่างนี้แหละนี่แค่นี้ก็อยู่แล้ว นะครับตัดส่วนเกินอีกนิดหน่อย นะครับแล้วก็นำไปติดกับตัว เครื่องปรับอากาศของเราเหมือนเดิมนะเท่านี้เราก็จะช่วยกัน พี เอ็ม สองจุดห้า ได้แล้วนะเดี๋ยวผมขอทำอีกอันหนึ่งก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไปติดตั้งดูแล้วลองเทสดูว่าเป็นยังไงบ้างนะ นะครับจากนั้นก็ใส่ฟิลเตอร์นี้กลับเข้าไปนะ เอาละครับแล้วก็ปิดจุ๊บ คราวนี้ก็ลองเปิดแอร์ดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง ครับคราวนี้ก็บอกให้ติดไอ้นี้ไว้ด้านหน้านะจะได้รู้ว่ามันหมดอายุแล้วหรือยัง นะครับโดยประมาณเนี่ย เขาบอกจริงๆแล้วมันใช้ได้ประมาณเดือนหนึ่งถึงสองเดือนนะขึ้นอยู่กับสีเนี่ย เดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งตอนนี้ยังใสๆอยู่นะครับพอนานๆไปมันสีมันจะเปลี่ยนแล้วเขามีระดับบอกเนี่ย ใช้ได้อีกหนึ่งเดือนใช้ได้อีกสองอาทิตย์เนี่ยควรเปลี่ยนแล้วอะไรเงี้ยครับ เนี่ยนะครับ นะเราก็เอาตัวนี้ไปแปะไว้ด้านหน้าช่องดูดอากาศของเรา นะเดี๋ยวขอเขียนวันที่ไว้ก่อนนะครับ โอ้รู้สึกอากาศสดชื่นมาเลยเวอร์
เวอร์ แต่มันก็กรองได้นะในระดับหนึ่งเลยนะ
<laughs> ก็ดีอะครับดีกว่าไม่ติดนะไม่ติดอันตรายนะตอนนี้พูดถึงนะ คือมันเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นจริงแต่ว่า รู้ได้เลยครับถ้าถ้าท่านนั่งอยู่ในบ้านแล้วรู้สึกว่าเหมือนกับมีกลิ่น
อะไร
อ่ากลิ่นคล้ายๆเหม็นไหม้อะเหม็นเหมือนใครเผาหญ้าเผาอะไรเงี้ย นั่นแหละครับใช่เลยทั้งทั้งที่ละแวกนั้นอาจจะไม่มีใครเผาอะไรก็ได้ นะเท่านี้แหละครับเสร็จเรียบร้อยนะก็ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้ครับยังไงไปลองดูครับยี่ห้อนี้มีขายตามร้านวัสดุก่อสร้างทั่วไปนะครับร้านใหญ่ๆนะสองร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับแผ่นเบ้อเร่อเลยใช้ได้ติดแอร์ได้สักสองตัวได้ นะแอร์ตัวใหญ่นะครับได้สองตัวได้นะ ก็ถือว่าโอเคครับคุ้มนะถ้าความคิดผมนะ เปลี่ยนสักเดือนละครั้งโอเคอยู่ช่วงนี้ยังไงก็นั่นไปก่อนถ้าฝนมาแล้วอะไรแล้วก็ค่อยยังชั่วไปอันนั้นก็เราก็ค่อยไม่ต้องติดก็ได้นะแต่หน้าหนาวผมว่าอาจจะต้องจำเป็นทุกปีแล้วแหละดูแล้วนะฮะเพราะยิ่งดูยิ่งอันตรายขึ้นนะครับขอบคุณครับ